ถ้าฉันบอกพวกคุณว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละ แต่ตอนที่มีสัญญาณอันตราย คนอย่างพวกเขานั้นก็จะเอาผ้าคลุมออกมาจากที่ไหนไม่รู้ แล้วก็บินไปต่อสู้กับเหล่าร้ายเลยล่ะ การต่อสู้กับเหล่าร้ายไม่ได้เป็นแค่สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องทำหรอกนะ พวกเขายังต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน มอลลี่เธอเป็นภารกิจใหม่ที่สำคัญมากเลยสำหรับโมนิก้าและโจอี้ พวกเขามาช่วยเธอไว้ แล้วก็รับเธอไปเลี้ยง และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ซูเปอร์ฮีโร่เขาก็มีวันต้องทำงานเหมือนกัน พวกเขามีกิจวัตรประจำวัน แถมพวกเขายังชอบอิจฉากันด้วย แต่มันก็มีบางอย่างที่พวกเขาสามารถทำได้ แต่พวกเราทำไม่ได้ โมนิก้าสามารถหยุดเวลาได้ มันช่วยให้เธอสามารถต่อสู้กับคู่แข่งของเธอได้น่ะ เธอก็เลยตัดสินใจลบ dating app ของเขาทิ้งไปเลย แล้วก็เข้าไปดูแลเรื่องอาหารของลูกสาวของเธอ เธอไม่เคยโดนจับได้เลยนะ ทุกคนก็เลยงงกันมากเลยล่ะ การต่อสู้กับเหล่าร้ายเป็นสิ่งที่รอไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าคุณกำลังยุ่งอยู่กับการทำงาน ก็คงจะไม่มีพลังอันไหนที่จะช่วยได้หรอกมั้ง ตอนที่โมนิก้าโคลนนิ่งตัวเองเพื่อทำงานบ้านอยู่นั้น โจอี้ก็เพิ่งกลับมาจากการสัมภาษณ์งาน พวกนั้นไม่จ้างเขาอีกแล้ว เขาเริ่มที่จะเครียดแล้วล่ะ เขาก็เลยใช้พลังจิตของเขา ในการปิดประตู แต่ดูเหมือนว่าการปิดประตูครั้งนี้มันจะแรงเกินไป เขาก็เลยทำรูปครอบครัวตกลงมาเลย โมนิก้าเธอโกรธมากเธอเลยบอกให้โจอี้เอารูปไปแขวนไว้ที่เดิมเลยนะ แต่เขาไม่สนใจเธอเลย เพราะว่าเขาเหนื่อยไงล่ะ การหางานเนี่ยมันเหมือนคริปโตไนท์สำหรับเขาเลย มันทำให้เขารู้สึกอ่อนแอ แต่ตอนที่พวกเขามีมอลลี่ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เธอหางานมาให้พวกเขาด้วยนะ ที่โรงเรียนของเธอน่ะ นี่มันบ้าบอมากเลย อย่าไปถามเลยนะว่ามอลลี่เธอได้งานนี้มาได้ยังไง มันไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่หรอก เธอแค่ส่งอาจารย์คนเก่าของเธอไปเที่ยวนิดเดียวเอง โจอี้เขามีงานทำแล้วล่ะแต่เขาไม่เคยทำงานที่โรงเรียนแบบนี้มาก่อนเลย แล้วดูเหมือนว่าที่นี่แหมมันมีงานเยอะเลยล่ะ โดยเฉพาะในห้องโถงแบบนี้แหละ คุณมักจะเดินชนกับนักเรียนแบบนี้ได้ มันเกิดขึ้นบ่อยมาก แต่โชคดีสำหรับซูเปอร์ฮีโร่ของเรา การทำเงินตกไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร โจอี้เขามีพลังพิเศษ เขาสามารถเก็บเงินที่อยู่ใต้ล็อกเกอร์ได้อย่างง่ายดาย แถมยังเก็บของอย่างอื่นมาได้อีกด้วย อาจารย์สุดเจ๋งคนนี้เขาก็เลยทำให้นักเรียนประทับใจมากเลยล่ะ เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงอาจารย์แห่งปีด้วยนะ เพราะพลังพิเศษของเธอ โมนิก้าก็เลยเก่งเรื่องการทำอาหารมาก แค่กลิ่นของพายเชอรี่นั้น ก็ทำให้ทุกคนหลงใหลแล้ว โดยเฉพาะโจอี้ไง เขาชอบกินพายของภรรยาของเขามาก เขาทนรอที่จะได้กินมันไม่ไหวแล้ว แต่พายเนี้ยเป็นมื้อค่ำสำหรับครอบครัวเขาเลยต้องรอสักหน่อย แต่ตอนนั้นหัวขโมยก็เข้ามาขโมยของในบ้านของเขาที่เนี่ยมีของให้ขโมยเยอะเลยแต่เขาคิดอะไรของเขาเนี่ย สงสัยเป็นแค่โจรกระจอกน่ะเขาน่าจะเปลี่ยนใจเราไปหางานอื่นทำดูนะโถเอ้ยสงสัยจะไม่ทันแล้ว เขาจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เขาเลือก นี่มันเป็นการเริ่มต้นอาชีพขโมยที่แย่มากต้องขอบคุณพลังจิตของเขาเลยล่ะไม่งั้นเขาต้องมีปัญหาแน่นอน สงสัยเขาจะเหนื่อยเกินไปที่จะไปตอกตะปู อย่างน้อยเขาก็ตอกตะปูได้แล้วและเขาก็สามารถทำสิ่งที่โมนิก้าอยากให้เขาทำเสร็จแล้วล่ะปกติเธอก็คงจะ happy แล้วนะแต่คงไม่ใช่วันนี้หรอกเขาทำพายของเธอพังหมดเลยนี่มันสำหรับมอลลี่เลยนะ ตอนนี้โมนิก้าและโจอี้เขามีงานทำแล้วแต่พวกเขาก็ยังหาเงินได้ไม่เยอะเขาไม่มีของกินในตู้เย็นเลยอะบางทีมันอาจจะมีอยู่เต็มเลยก็ได้นะแต่การใช้พลังจิตของโจอี้นั้นมันใช้พลังงานเยอะมากมันก็เลยทำให้เขาหิวไงล่ะแบบเนี้ยครอบครัวของเขาคงจะต้องทนหิวเพราะพลังพิเศษของเขาแล้วมั้งเขาต้องหางานใหม่ทำแล้วล่ะและโมนิก้าเธอก็มีไอเดียแล้วเธอคิดว่าโจอี้จะต้องเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากแน่นอนเพราะว่าเด็กๆเขาชอบซูเปอร์ฮีโร่ไงเร็วเข้าโจอี้ทำให้เด็กๆสนุกให้เต็มที่เลยนะ เด็กๆชอบซูเปอร์ฮีโร่ที่พลังของพวกเขาและความอารมณ์ดีของพวกเขานั่นแหละแต่สงสัยโจอี้จะไม่ค่อยมีนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาอยู่ในอันดับที่ต่ำมากเลยสำหรับชาร์ตซูเปอร์ฮีโร่ เขาอารมณ์เสียมากเลยจนเขาอยากจะหนีไปแล้วเนี่ย แต่สภาพอากาศก็ทำให้เขาคิดว่าเขาน่าจะอยู่ที่บ้านต่อดีกว่านะมันก็แฟร์ดีแล้วนี่ ทุกคนเกลียดนาฬิกาปลุกกันมากแม้กระทั่งคุณจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ตามตอนที่คุณกำลังจะไปทำงานสายทุกนาทีมีค่าเสมอแล้วถ้าห้องน้ำไม่ว่างล่ะ หรือถ้าคุณหาของที่คุณต้องการไม่เจอหรือถ้ามันเกิดขึ้นสองอย่างพร้อมกันล่ะ โมนิก้าทำตุ้มหูหายโจอี้ก็ทำถุงเท้าหายเหมือนกันบางทีมันก็ยากจะหาเจอในเวลาที่เรากำลังรีบแบบนี้สงสัยพวกเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วล่ะถ้าคุณเห็นตุ้มหูกับถุงเท้าของพวกเขาบอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง เด็กนิสัยไม่ดีเนี่ยมันก็มีทุกโรงเรียนแหละพวกเขาเหมือนปรสิตที่จะเติบโตไปพร้อมกับความกลัวพวกเขาไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับสังคมสักเท่าไหร่แต่คุณก็หนีพวกเขาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ โรงเรียนแห่งนี้ต้องเปลี่ยนแปลงสักหน่อยแล้ว พวกเขาต้องการฮีโร่อย่างเธอ และโมนิก้าก็เป็นฮีโร่ให้พวกเขาได้ เจ้าพวกคนนิสัยไม่ดีพวกนี้ พวกเขาสมควรที่จะได้รับรู้ถึงสิ่งที่พวกเขาทำกับคนอื่นบ้าง แบบนี้พวกนายชอบไหมล่ะ เยี่ยมเลย มอลลี่เธอไม่ชอบเลยตอนคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน เธออยากจะทำให้พวกเขาดีกัน ถึงแม้มันจะเป็นตอนที่อาจารย์ใหญ่โทรหาพวกเขาก็ตาม แต่ปัญหานั้นก็คือมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่คุณสอบตกน่ะ มอลลี่ไม่เคยสอบตกเลย หรือบางทีพวกเขาอาจจะมาเพราะว่าเธอทำตัวไม่ดีก็ได้นะ และมอลลี่ก็สามารถทำเรื่องนั้นได้ แค่การแกล้งนิดเดียวก็ทำให้อาจารย์ใหญ่เขาโกรธแล้ว เขาก็เลยโทรหาคุณพ่อคุณแม่ของมอลลี่เลย ตอนนี้เธอก็ต้องจัดการให้ที่นี่โรแมนติกขึ้นสักหน่อย ตอนที่อาจารย์ใหญ่เขากำลังโทรคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเธออยู่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามแผนหรอกนะ โจอี้เข้ามาเห็นโมนิก้าในห้องอาจารย์ใหญ่ แล้วเขาก็คิดไปว่าเธอต้องแอบชอบเขาแน่เลย แต่เธอไม่ได้ชอบเขาหรอก ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะตึงเครียดกว่าเดิมอีก โจอี้เขาเริ่มที่จะขายของต่างๆที่เขาไม่ได้ใช้ มันทำให้มอลลี่โมโหมาก เธอชอบของพวกนี้มากเลยล่ะ แต่โจอี้บอกว่าพวกเธอไม่ต้องการของพวกนี้หรอก โมนิก้าสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวของเธอเองได้อยู่แล้ว โดยใช้พลังพิเศษของเธอไง มันก็จริงอยู่นะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีพลังพิเศษเหมือนเธอนี่ ตอนที่พ่อแม่ของมอลลี่ทะเลาะกัน มันทำให้พวกเขาใส่ใจดูแลเธอมากขึ้น พวกเขาอยากจะใช้เวลาร่วมกับเธอมากขึ้นน่ะ เพื่อที่จะทำให้เธอเห็นว่าใครรักเธอมากกว่ากัน นี่มันเป็นการแข่งขันที่จริงจังมากเลยนะ แต่มอลลี่ไม่ได้ชอบการติดสินบนแบบนี้หรอก ที่จริงแล้วเธอมีแผนสำหรับ weekend นี้กับแจ็คน่ะ เขาอยู่ในวงออเคสตราของโรงเรียนด้วย โจอี้และโมนิก้าก็เลยต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกัน บางทีมันอาจจะทำให้พวกเขาดีกันก็ได้ หลังจากเสาร์อาทิตย์ผ่านไปดูเหมือนความสัมพันธ์ของพวกเขาจะดีขึ้น โจอี้หยุดคิดถึงภรรยาของเขาไม่ได้เลย เขามองเห็นโมนิก้าไปทุกที่ ทุกที่เลยจริงๆนะ เขาไม่เคยรู้เลยเหรอว่าเขารักเธอมากขนาดนี้น่ะ เขาสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อเธอ ซูเปอร์ฮีโร่เขามีเพื่อนเยอะมาก แล้วพวกเขาก็มักจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกัน วันนี้โจอี้มีนัดกับเพื่อนเก่าของเขาด้วยล่ะ พวกเขาสนิทกันมากเลย พวกเขาเคยสนุกด้วยกันน่ะ คุณมนุษย์ล่องหนเพิ่งกลับมาจากการทำงาน มีเรื่องมาเล่าให้โจอี้ฟังเยอะเลยล่ะ แต่ตอนที่คุณคุยกับมนุษย์ล่องหนนั้น บางทีคนอื่นอาจจะคิดว่าคุณบ้า โมนิก้ากังวลมากเลยว่างานหนักๆพวกนั้นอาจทำให้โจอี้เขากลายเป็นบ้าแล้ว มันเกิดเรื่องแบบนี้กับเพื่อนของคุณมนุษย์ล่องหนบ่อยมากเลย บางทีมันก็เข้าใจยากสักหน่อยนะ การมีพละกำลังมหาศาลมันยอดเยี่ยมมาก การไปออกกำลังกายนั้นเป็นเรื่องที่ง่าย แต่จะทำไปทำไมล่ะ ถ้าคุณยังเปิดฝาขวดโหลแบบนี้ไม่ได้เลย มันเป็นแบบนี้เสมอแหละ ขวดโหลแบบนี้มันแข็งแรงกว่าซูเปอร์ฮีโร่อย่างเขาตั้งเยอะ แต่บางครั้งคุณก็ต้องใช้สมองของคุณสักหน่อยนะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้ว่าคุณหมุนไปผิดทาง ไม่ต้องห่วงนะโจอี้ ยังไงกล้ามของนายก็ยังน่าประทับใจอยู่ดี แต่อย่าเพิ่งใจเย็นกันเกินไปนะ ดูเหมือนเรื่องราวจะกลับตาลปัตรแล้วล่ะ มอลลี่นั้นไม่ได้เป็นคนที่เธอบอกกับทุกคนหรอก คุณเชื่อหรือไม่ล่ะว่า เธอนี่แหละวายร้ายตัวจริง โมนิก้าและโจอี้ไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะ แต่คุณตำรวจเขาก็มีหลักฐาน โมนิก้าไม่อยากจะเชื่อว่าลูกสาวที่เธอรับมาเลี้ยงนั้น จะเป็นคนไม่ดี ไม่มีใครสงสัยสาวน้อยคนนี้เลย เธอแกล้งจัดฉากทำเป็นว่าเธอถูกลักพาตัวมาน่ะ นี่แหละแผนการที่จะครองโลกของเธอ มันบ้าบอมากเลยเนาะ มอลลี่ไม่ได้ดูเหมือนวายร้ายสักหน่อย บางทีเธออาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ ตอนนี้โมนิก้าและโจอี้สับสนมาก คุณช่วยพวกเขาหน่อยได้ไหม พวกเขาจะทำยังไงกันดีเนี่ย พวกเขาจะให้อภัยลูกสาวของเขาดีไหมนะ แล้วครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่ครอบครัวอื่นเขาเป็นยังไงกันบ้าง พวกเขาก็อยู่กันเหมือนครอบครัวคนธรรมดานั่นแหละ พวกเขามักใช้เวลาร่วมกันเสมอ แต่บางอย่างสำหรับพวกเขามันก็ดูแตกต่างไปสักหน่อย อย่างเรื่องบอร์ดเกมไงล่ะ มันยากหน่อยนะที่จะเล่นเกมแบบนี้ ถ้าครอบครัวของคุณเต็มไปด้วยซูเปอร์ฮีโร่ คุณพ่อของฉันเขาโชคดีเสมอ เขาทอยลูกเต๋าได้6ประจำเลย แต่พี่ชายของฉันนั้น เขาค่อนข้างจะสับสนนิดหน่อย เขายังเลือกชื่อซูเปอร์ฮีโร่ของเขาไม่ได้เลย แต่ฉันเรียกเขาว่ามิมิก เพราะว่าจิมชอบทำตัวเลียนแบบคนอื่นมาก เขาแปลงร่างได้ด้วยนะ ส่วนแม่ของฉัน อย่าให้เธอเล่นเกมพวกนี้เลยดีกว่า เพราะว่าเธอเนี่ยรวดเร็วมาก และนั่นแหละคือปัญหาใหญ่ พวกเราเพิ่งจะเริ่มเล่นเกมเศรษฐีกัน แต่ดูเหมือนว่าเธอจะชนะไปหลายรอบแล้วล่ะ ในครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่นั้น พวกเรามักจะอยู่กันอย่างสงบสุข ยกเว้นตอนที่คุณพ่อลืมล้างจานน่ะ มันทำให้คุณแม่โกรธมาก แต่นาธานสามารถรู้สถานการณ์แบบนี้ล่วงหน้าได้ เพราะว่าพลังจิตไม่ใช่แค่สิ่งเดียวที่เขาทำได้หรอกนะ เขาสามารถหยุดเวลาได้ด้วยล่ะ งั้นเพียงแค่1 วินาที มันก็เพียงพอสำหรับนาธานในการทำเรื่องพวกนี้ เขาสามารถใช้1 วินาทีในการล้างจานได้ แล้วเขาก็ทำให้เวลากลับมาเดินเหมือนเดิม ไม่งั้นเขาคงจะทำให้โลกนี้ปั่นป่วนไปหมดเลย อย่าโมโหไปหน่อยเลยนะคุณแม่ นาธานเขาไม่ได้เป็นแค่ซูเปอร์ฮีโร่นะ เขายังเป็นสุดยอดสามีอีกด้วย แล้วฉันล่ะ คุณคงอยากรู้ใช่ไหมว่าฉันมีพลังพิเศษอะไร เอาจริงๆเลยนะ ฉันก็กำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกัน จริงๆแล้วฉันไม่รู้หรอกว่าตัวเองมีพลังพิเศษอะไร ใช่ฉันรู้ มันฟังดูอ่อนมาก อยู่ในครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้ แต่คุณไม่มีพลังพิเศษเลยเนี่ยนะ ไม่มีทั้งพลังจิต และยังไม่มีพลังความเร็วอีกด้วย แถมยังเป็นหอบหืดซะด้วยอ่ะ ชีวิตนี้มันไม่แฟร์เลย หรือบางทีฉันอาจคุยกับสัตว์เลี้ยงรู้เรื่องก็ได้มั้ง เป็นยังไงบ้างจ๊ะเจ้าตัวน้อย นายเข้าใจฉันใช่ไหม ฉันว่าเขาน่าจะเข้าใจฉันนะ ไม่หรอ สงสัยจิมจะแกล้งฉันอีกแล้ว เขาแปลงร่างเป็นน้องแมว เพื่อทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันอ่อนมากแค่ไหน ตอนที่ฉันมีพลังพิเศษ นายต้องโดนฉันจัดการแน่ ขนาดของธรรมดาธรรมดายังกลายเป็นของเจ๋งๆได้เลยสำหรับครอบครัวเราน่ะ ครั้งหนึ่งฉันขอให้แม่ช่วยซักเสื้อให้หน่อย แต่วันนั้นเครื่องซักผ้าของพวกเรา มันพังนะสิ เรื่องนี้แย่สุดๆ สงสัยต้องลองซักแบบเร่งรีบหน่อยแล้ว แล้วก็เอาไปตากอย่างรวดเร็ว ความเร็วนี่แหละเป็นชื่อกลางของจูเลย แต่การใช้ความเร็วในการตากผ้าแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ละมั้ง ที่จริงแล้วฉันชอบชีวิตของฉันมากเลยนะ ก็ส่วนใหญ่นั่นแหละ เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเกิดมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน อย่างเช่นการที่พ่อฉันเข้ามาว่าฉันโดยไม่มีเหตุผล มันต้องเป็นความผิดของพี่ชายของฉันแน่นอน แบบคราวนี้ไงล่ะ นาธานเขาไม่ยอมปล่อยให้ส้อมตกลงพื้นแน่ๆ งั้นคนที่กำลังตะโกนใส่ฉันอยู่ตอนนี้ก็ไม่ใช่พ่อของฉันหรอก นาธานจะไม่ยอมให้แถวนี้เปียกแน่นอน เพราะว่าเขาขี้เกียจถูพื้น เนี่ยต้องเป็นจิมชัวร์ๆอยากลองดูหน่อยไหม พ่อฉันเขาจะหยุดเวลา เขาจะได้ไม่เปียก พี่ชาย นายแกล้งทำตัวเป็นพ่ออีกแล้วนะ ฉันจับนายได้แล้วล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดมากนักหรอกเพื่อที่จะจับเขาได้ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกคุณแล้ว บางทีถ้าฉันรู้ว่าฉันมีพลังพิเศษอะไร ฉันคงไม่โมโหขนาดเนี้ย หรือว่าฉันจะหายตัวได้ จิมอาจจะช่วยทำให้ฉันค้นพบพลังพิเศษของฉันก็ได้ ดูสิ ฉันว่าฉันต้องมีพลังในการหายตัวแน่นอน ถ้าฉันตั้งใจหน่อยเนี่ย ต้องทำได้แน่ๆ เร็วเข้า ฉันต้องทำได้ ฉันรู้สึกถึงมันแล้ว ฉันว่ามันต้อง work แล้วแน่เลย โอ้โห ฉันทำได้ ฉันหายตัวไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นายมาเห็นฉันตลอดเลยเหรอ คุณก็เหมือนกันเหรอ บางทีฉันอาจจะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งละมั้ง หวังว่าสักวันฉันจะเจอพลังพิเศษของฉันนะ ตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาใหญ่ ฉันเคยบอกหรือยังว่าแม่ฉันเป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆ แค่ถุงเท้าไปอยู่ผิดที่แบบนี้แม่ยังโกรธเลย ฉันรู้แล้ว ฉันลืมบอกอะไรคุณไปอย่าง แม่ฉันเธออ่านใจคนอื่นได้ด้วยนะ แต่ถ้าถุงเท้ามันไม่ใช่ของฉัน สงสัยต้องเรียกประชุมครอบครัวแล้วล่ะ พ่อของฉันกำลังโดนอ่านใจอยู่ แล้วถ้ามันไม่ใช่ของฉัน ของพ่อ แล้วของจิม นั่นก็หมายถึง ของคุณแม่ไงล่ะ คุณรู้ไหมว่าฉันชอบทำอะไรอีก ก็เล่นฟุตบอลกับครอบครัวไง เราไม่ได้เล่นกีฬาแบบธรรมดาธรรมดาหรอกนะ พวกเราคิดค้นมันขึ้นมาเองเลย พวกเราสามารถใช้พลังพิเศษของเราได้ จิมเขาชอบแปลงร่างเป็นนักกีฬาชื่อดัง แต่ยังไงก็สู้คุณแม่ไม่ได้หรอก เธอวิ่งเร็วมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมทุกคนถึงไม่อยากให้เธอเล่นด้วยในทุกๆเกมเลย แต่ตอนที่คุณพ่อของฉันเป็นโกลนั้น การเตะเข้าประตูก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน ใครจะสามารถทำประตูกับคนที่สามารถหยุดเวลาได้ล่ะ คุณหาทุกอย่างเจอไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick